สวัสดีครับผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวจริงของคนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ แม้ว่าชะตากรรมจะพยายามกดพวกเขาลงไปให้ต่ำที่สุด วันนี้ผมอยากให้คุณลองจินตนาการตามผมนะครับ ลองนึกภาพว่า คุณกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้าที่ความสูง 3,000 ฟุต ลมหนาวพัดโชกหน้า ท้องฟ้าสีครามกว้างใหญ่ไพศาล คุณกำลังจะกระโดดร่ม ซึ่งเป็นภารกิจที่คุณฝึกมาแล้วหลายสิบครั้ง แต่แล้วร่มไม่กาง คุณตกลงมาจากฟ้าด้วยความเร็วเกือบ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ร่างกายพุ่งชนพื้น กระดูกสันหลังแตกเป็นท่อนๆ ทั้ง 3 จุด คุณรู้สึกเจ็บปวดจนเกือบหมดสติ และตอนนั้นหมอบอกคุณว่า คุณอาจจะเดินไม่ได้อีกตลอดชีวิต และถ้าคุณเป็นคนคนนั้น คุณจะทำยังไง คุณจะยอมแพ้กับชะตากรรม ที่มันเหมือนจะสั่งให้คุณหยุดอยู่แค่นั้นหรือเปล่า หรือว่าคุณจะฝืนมันลุกขึ้นมา และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้ เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาตัวรอดในป่า มันคือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมตาย ตั้งแต่วันแรกที่เขาควรจะตาย ผู้ชายคนนี้ชื่อว่า Bear Grylls หรือชื่อเต็มคือเอ็ดเวิร์ด ไมเคิล กริลส์ ชายผู้ที่กลายเป็นตำนานของการเอาตัวรอดระดับโลก ดาราทีวีที่มีคนรู้จักหลายร้อยล้านคน นักผจญภัยที่ท้าทายธรรมชาติสุดโหด และที่สำคัญ เขาคือผู้ชายที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า การล้มลงไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอยู่ข้างล่างตลอดไป วันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสชีวิตจริงของเขา ตั้งแต่เด็กชายคนหนึ่งที่หลงใหลการผจญภัย ไปจนถึงช่วงเวลาที่เขาเกือบจะเสียชีวิต และการฟื้นคืนชีพที่ท้าทายทุกกฎของแพทย์ ถ้าคุณพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ เอ็ดเวิร์ด ไมเคิล กริลส์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าแบร์ กริลส์ เกิดวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 หรือคริสต์ศักราช 1974 ที่เกาะไวท์ประเทศอังกฤษ ชื่อแบร์ที่เราคุ้นหูนี้ ที่จริงแล้วเป็นชื่อเล่นที่น้องสาวของเขาตั้งให้ตั้งแต่ยังเล็ก และมันติดตัวเขามาจนโต กลายเป็นชื่อที่โด่งดังไปทั่วโลก แบร์โตมาในครอบครัวที่ไม่ธรรมดา พ่อของเขาชื่อไมเคิล กริลส์ เป็นอดีตทหารเรือหลวงอังกฤษ และยังเป็นนักการเมืองอีกด้วย คุณพ่อคนนี้แหละครับ ที่ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งการผจญภัยลงในหัวใจของเด็กชายตัวเล็กๆ ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 10 ขวบ แบร์ก็ถูกพ่อพาไปปีนเขา ไปเดินป่า ไปดำน้ำในทะเลที่หนาวเย็นจัด พ่อของเขาเชื่อว่า ธรรมชาติคือครูที่ดีที่สุด และการเผชิญหน้ากับความท้าทายตั้งแต่เด็ก จะทำให้ลูกชายของเขาเติบโตเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่ง แบร์เล่าในหนังสือของเขาว่า ตอนเด็กๆ เขาชอบดูพ่อเตรียมของในเป้เดินทาง ชอบกลิ่นของเต็นท์เก่าๆ ที่ชื้นด้วยน้ำฝน ชอบเสียงลมหวีดที่พัดผ่านยอดเขา และเขารู้สึกว่านั่นคือที่ที่เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ไม่ใช่แค่การปีนเขาหรือกางเต็นท์นะครับ แบร์ยังเรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดอีกมากมาย เขาฝึกจุดไฟ ฝึกหาน้ำในป่า ฝึกผูกเงื่อน ฝึกอ่านทิศทาง ทุกอย่างนี้ไม่ใช่แค่ความรู้ในตำราสำหรับเขา มันคือทักษะที่จะใช้ได้จริงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับธรรมชาติ และอีกสิ่งหนึ่งที่พ่อของเขาสอนคือ ความกลัวเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าให้มันหยุดนายไว้ คำพูดนี้จะกลายเป็นคติที่ติดตัวแบร์ไปตลอดชีวิต พอโตขึ้น แบร์ก็ยิ่งหลงใหลการผจญภัยมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนอายุ 8 ขวบ เขาได้เข้าคอร์สการเอาตัวรอดที่ยากที่สุดสำหรับเด็ก ฝึกทนความหนาว ทนความหิว และฝึกควบคุมจิตใจในสถานการณ์คับขัน ตอนอายุ 13 ปี เขาได้รับเข็มดำในคาราเต้ และยังคงทุ่มเทกับกิจกรรมกลางแจ้งอย่างไม่หยุดยั้ง เขาเข้าชมรมสเกาต์ซึ่งเป็นองค์กรเยาวชนที่ฝึกทักษะการอยู่รอด ความเป็นผู้นำ และความรับผิดชอบ ในวัยรุ่น แบร์เริ่มตั้งเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนขึ้น เขาไม่อยากเป็นแค่คนธรรมดาที่นั่งทำงานในออฟฟิศ เขาอยากท้าทายตัวเอง อยากไปให้ถึงที่ที่คนส่วนใหญ่กลัวที่จะไป และแล้วในปีพุทธศักราช 2533 หรือคริสต์ศักราช 1990 ตอนที่เขาอายุ 16 ปี แบร์ได้ปีนเขาในเทือกเขาหิมาลัยเป็นครั้งแรก นั่นคือช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่า เขาเจอแล้ว เจอสิ่งที่เขาจะทุ่มเทชีวิตให้ แต่แล้วก่อนที่เขาจะไปถึงยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ชีวิตของเขาต้องผ่านการทดสอบที่หนักหน่วงกว่าที่คิด หลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยลอนดอน สาขาภาษาสเปนและภาษาเยอรมัน แบร์ตัดสินใจเข้ารับการคัดเลือกเพื่อเข้าประจำการในหน่วยที่โหดที่สุดของกองทัพอังกฤษ นั่นก็คือ Special Air Service หรือ SAS หน่วย SAS นี้ครับ มันไม่ใช่หน่วยทหารธรรมดา มันคือหน่วยรบพิเศษที่คัดเลือกคนเข้ายากที่สุดในโลก มีคนสมัครเข้าหลายพันคน แต่ผ่านเข้าได้เพียงไม่กี่สิบ การฝึกของ SAS เป็นตำนาน พวกเขาจะถูกทิ้งไว้ในป่า ในภูเขาหิมะ ในทะเลทราย ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ และต้องเดินทางหลายสิบกิโลเมตรด้วยน้ำหนักบรรทุกที่หนักมาก แบร์เล่าว่า มีคืนหนึ่งที่เขาต้องเดินข้ามภูเขาในเวลส์ท่ามกลางพายุหิมะ อุณหภูมิติดลบ มองไม่เห็นอะไรเลย ร่างกายเริ่มชา และเขาเริ่มรู้สึกว่าจะทนไม่ไหว แต่เขาบอกกับตัวเองว่า ถ้านายหยุดตอนนี้ นายก็จบแค่นี้ เดินต่อไป อีกก้าวเดียว และเขาเดินต่อไป ทีละก้าว ทีละก้าว จนกระทั่งผ่านเส้นชัย นี่ไม่ใช่แค่การฝึกร่างกาย มันคือการฝึกจิตใจ การฝึกให้รู้ว่าขีดจำกัดของมนุษย์นั้นอยู่ไกลกว่าที่เราคิดมาก แบร์ผ่านการฝึกหลายเดือน และในที่สุด เขาก็กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของ SAS อย่างเป็นทางการ ตอนนั้นเขาอายุเพียง 21 ปี เขาได้ทำภารกิจลับในหลายประเทศ ได้ฝึกการจู่โจม การกระโดดร่มในสภาพอากาศสุดขั้ว การเอาตัวรอดในพื้นที่ศัตรู และที่สำคัญ เขาได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อ แต่อยู่ที่ใจที่ไม่ยอมแพ้ แต่แล้ว ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขากำลังจะเปลี่ยนเป็นฝันร้ายที่แย่ที่สุด มิถุนายนพุทธศักราช 2539 หรือคริสต์ศักราช 1996 แบร์ กริลส์ อายุ 22 ปี กำลังอยู่ในภารกิจฝึกกระโดดร่มในแอฟริกา ท้องฟ้าสดใส อากาศดี ทุกอย่างดูปกติ เขาเคยกระโดดร่มมาแล้วหลายสิบครั้ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรก และไม่ควรจะเป็นครั้งที่ต่างไปจากเดิม เครื่องบินบินขึ้นสู่ความสูง 3,000 ฟุต ประตูเครื่องบินเปิด ลมพัดโชกเข้ามา แบร์ยืนอยู่ริมประตู เขาตรวจสอบอุปกรณ์ ตรวจร่ม ทุกอย่างพร้อม เขากระโดด ร่างกายของเขาพุ่งลงมาในอากาศ ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขารอช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วดึงสายเปิดร่ม แต่ร่มไม่กาง เขาดึงอีกครั้งยังไม่กาง หัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้ว่ามีอะไรผิดพลาด เขาพยายามดึงร่มสำรอง แต่เวลาผ่านไปเร็วเกินไป พื้นดินใกล้เข้ามาทุกวินาที และแล้วร่างกายของเขากระแทกพื้น เสียงดังสนั่น ความเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนแล่นผ่านร่างกาย กระดูกสันหลังของเขาแตก ทั้ง3ท่อน บริเวณหลังส่วนล่าง เขาหมดสติไปชั่วขณะ และเมื่อลืมตาขึ้นมา เขาไม่สามารถขยับตัวได้ ไม่รู้สึกอะไรเลยจากเอวลงไป คนในทีมรีบพาเขาไปโรงพยาบาล เอ็กซเรย์ออกมา แพทย์บอกว่ากระดูกสันหลังหัก3จุด การบาดเจ็บรุนแรงมาก และแล้วประโยคที่เขาไม่มีทางลืมได้ตลอดชีวิต คุณอาจจะไม่สามารถเดินได้อีกเลย ตอนนั้นครับ ชายหนุ่มที่เคยฝันว่าจะไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ ชายหนุ่มที่เคยวิ่งข้ามภูเขา ที่เคยกระโดดร่มหลายสิบครั้ง ชายหนุ่มที่เป็นทหาร SAS กลายเป็นคนที่แทบจะขยับตัวไม่ได้ เขานอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล มองเพดานสีขาว และคิดกับตัวเองว่าชีวิตฉันจบแค่นี้เหรอ หลังจากออกจากโรงพยาบาล แบร์ถูกส่งกลับประเทศอังกฤษ เขาต้องใส่เสื้อพยุงหลังที่แข็งทื่อ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แม้แค่การลุกขึ้นนั่ง ก็ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างสาหัส หมอบอกว่า เขาต้องพักฟื้นอย่างน้อย1 ปี และแม้จะฟื้นได้ เขาก็อาจจะไม่สามารถทำกิจกรรมหนักๆได้อีกเหมือนเดิม คนส่วนใหญ่ที่เจออุบัติเหตุแบบนี้ อาจจะยอมรับชะตากรรม อาจจะปรับตัวให้อยู่กับความพิการ แต่แบร์ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ เขาบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมให้อุบัติเหตุครั้งนี้กำหนดชีวิตฉัน เขาเริ่มต้นการฟื้นฟูสมรรถภาพที่ทรมานอย่างที่สุด ทุกวันเขาต้องออกกำลังกาย แม้ว่าแค่การเคลื่อนไหวเล็กน้อยก็ทำให้เขาเจ็บจนเหงื่อไหลพราก เขาเริ่มจากการยืนขึ้นมาให้ได้ แล้วก็เดินไม่กี่ก้าว แล้วก็เดินได้5ก้าว10ก้าว20ก้าวมันช้ามันเจ็บแต่เขาไม่หยุด เขาบอกว่ามีหลายคืนที่เขานอนไม่หลับเพราะความเจ็บปวด มีหลายเช้าที่เขาตื่นขึ้นมาแล้วอยากจะเลิกล้ม แต่แล้วเขาก็คิดถึงเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่เด็ก เขายังอยากไปยืนบนยอดเขาเอเวอเรสต์ และถ้าเขายอมแพ้ตอนนี้ ความฝันนั้นก็จะไม่มีวันเป็นจริง แบร์บอกว่า สิ่งที่ช่วยให้เขาผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่เป็นความแข็งแกร่งทางจิตใจ เขาตั้งเป้าหมายเล็กๆ ทุกวัน วันนี้เดินได้10ก้าวพรุ่งนี้ต้องเดินได้15ก้าววันนี้ยกแขนขึ้นได้10ครั้ง พรุ่งนี้ต้องได้15ครั้ง เขาไม่ได้มองไปที่ยอดเขาเอเวอเรสต์ในทันที เขามองแค่ก้าวถัดไปที่อยู่ตรงหน้า และทีละก้าวเขาเริ่มเดินกลับมาได้อีกครั้ง เวลาผ่านไป 7 เดือน 8 เดือน เขาเริ่มวิ่งได้ เขาเริ่มปีนเขาเล็กๆได้ ร่างกายของเขาเริ่มกลับมา และในใจของเขา ไฟที่เคยดับลง เริ่มติดกลับมาอีกครั้ง ปี 1998 ห่างจากอุบัติเหตุเพียงแค่ 18 เดือน แบร์ กริลตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาจะไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ เขาอายุเพียง 23 ปี ร่างกายยังฟื้นไม่เต็มที่ กระดูกสันหลังยังมีปัญหา แพทย์หลายคนแนะนำว่าไม่ควรทำ แต่แบร์บอกว่าถ้าผมไม่ทำตอนนี้ผมอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว เขาเริ่มฝึกขึ้นเขาอย่างหนัก ทุกวัน เขาออกกำลังกาย เดินป่า แบกน้ำหนัก ฝึกปีนหน้าผา ร่างกายเจ็บ แต่ใจเข้มแข็ง เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2541 แบร์และทีมของเขาเดินทางไปที่เนปาล เริ่มต้นการปีนเขาเอเวอเรสต์ ความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์คือ 8,848 เมตร หรือเกือบ 9,000 เมตร มันคือยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก อากาศบนนั้นมีออกซิเจนน้อยมาก อุณหภูมิติดลบ 30 องศา ลมแรงจนเป็นอันตรายต่อชีวิต คนที่พยายามปีนเขาเอเวอเรสต์หลายคนตายระหว่างทาง บางคนตายเพราะความหนาว บางคนตายเพราะขาดออกซิเจน บางคนตายเพราะร่างกายไม่ไหว และแบร์รู้ดีว่าร่างกายของเขายังไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แต่เขาก็รู้อีกเช่นกันว่า ใจของเขาแข็งแกร่งกว่าที่เคย การปีนเขาเอเวอเรสต์ใช้เวลาหลายสัปดาห์ ต้องตั้งแคมป์พักระหว่างทาง เพื่อให้ร่างกายปรับตัวกับความสูง ทุกก้าวที่ปีนขึ้นไป อากาศจะบางลง ความเหนื่อยล้าจะเพิ่มขึ้น แบร์เล่าว่า มีช่วงหนึ่งที่เขารู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้ว หลังเริ่มเจ็บมาก ทุกครั้งที่หายใจลึกๆ มันเหมือนมีมีดแทงเข้าไปในหลัง เขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองบ้าหรือเปล่าที่มาทำแบบนี้ แต่แล้วเขาก็นึกถึงช่วงเวลาที่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล ช่วงเวลาที่หมอบอกว่าเขาอาจจะเดินไม่ได้อีก และเขาบอกกับตัวเองว่า ถ้านายมาถึงตรงนี้ได้ นายก็ไปถึงยอดเขาได้ วันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2541 ตอนตี 4 เช้า แอนเดอร์แบร์และทีมเริ่มต้นการปีนขั้นสุดท้ายสู่ยอดเขา ท้องฟ้ายังมืดสนิท ลมหนาวเย็นจัดพัดโชกหน้า อุณหภูมิติดลบ 35 องศา เขาใส่หน้ากากออกซิเจน สวมเสื้อกันหนาวหนาๆ ถือไฟฉาย และก้าวเดินต่อไป ทีละก้าว ทีละก้าว ใช้เวลาหลายชั่วโมง ร่างกายเหนื่อยล้าสุดขีด แต่ใจไม่ยอมแพ้ และแล้ว เวลา 7:15 นาทีเช้า แบร์ กริลส์เหยียบขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์ เขายืนอยู่บนหลังคาโลก ท้องฟ้ากว้างใหญ่ไพศาล เห็นเทือกเขาหิมาลัยทอดยาวไปไม่รู้จบ ท้องฟ้าสีคราม แสงอาทิตย์ส่องผ่านเมฆขาว เขาคุกเข่าลง น้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะเขารู้ว่าเขาทำได้ เขากลายเป็นโกรโนชาวอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดณเวลานั้น ที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์สำเร็จจากเด็กชายที่หลงใหลการผจญภัย จากทหาร SAS ที่แข็งแกร่ง จากผู้ชายที่ตกเครื่องบินจนกระดูกหัก และถูกบอกว่าอาจจะเดินไม่ได้อีก มาถึงวันนี้เขายืนอยู่บนจุดที่สูงที่สุดของโลก แบร์บอกว่า ช่วงเวลานั้น เขาไม่ได้คิดถึงความสำเร็จ เขาคิดถึงคนที่เชื่อในตัวเขา คิดถึงพ่อที่สอนให้เขาไม่ยอมแพ้ คิดถึงทุกคนที่บอกว่าเขาทำไม่ได้ และเขาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความฝันไม่ได้ตาย แม้ว่าร่างกายจะพัง หลังจากพิชิตเอเวอเรสต์สำเร็จ ชีวิตของแบร์ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขากลับมาอังกฤษ และเริ่มเขียนหนังสือเล่าเรื่องราวของตัวเอง หนังสือเล่มแรกของเขาชื่อว่า Facing Up หรือ The Kid Who Climbed Everest ในบางประเทศ ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมาก แต่การผจญภัยของเขาไม่ได้จบลง เขาเดินทางไปทั่วโลก ไปทะเลทรายซาฮารา ไปป่าดงดิบแอมะซอน ไปแอนตาร์กติกา ไปทุกที่ที่ธรรมชาติท้าทายมนุษย์ และแล้ว ในปีคริสต์ศักราช 2006 แบร์ได้รับข้อเสนอที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดกาล ช่อง Discovery Channel ต้องการให้เขาเป็นพิธีกร รายการเรียลลิตี้เอาตัวรอดชื่อว่า Man vs. Wild หรือที่บางประเทศเรียกว่า Born Survivor แนวคิดของรายการคือ แบร์จะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในพื้นที่อันตรายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นป่าดงดิบ ทะเลทราย ภูเขาหิมะ เกาะร้าง หรือแม้แต่ในเมืองร้าง และเขาต้องเอาตัวรอด ด้วยทักษะที่เขามี โดยไม่มีความช่วยเหลือจากภายนอก รายการนี้ออกอากาศครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2550 และมันก็กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก ผู้คนทั่วโลกได้เห็นแบร์ปีนหน้าผาเปลือย กระโดดลงน้ำตกที่สูงชัน ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำที่เต็มไปด้วยจระเข้ กินแมลง กินหนอน กินงู เพื่อเอาตัวรอด บางคนอาจคิดว่า มันโหด มันบ้า แต่แบร์มีเป้าหมายชัดเจน เขาต้องการสอนผู้คนว่า การเอาตัวรอดไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันอยู่ในสิ่งที่คุณเลือกทำเมื่อคุณเผชิญหน้ากับความตาย เขาไม่ได้แสดงเพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียว เขาแสดงเพื่อให้ผู้คนเรียนรู้ว่า ถ้าวันหนึ่งพวกเขาหลงทางในป่า หลงทางในภูเขา หรือติดอยู่ในสถานการณ์อันตราย พวกเขาจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร รายการ Man vs. Wild ออกอากาศไป 7 ซีซั่น รวมมากกว่า 100 ตอน มีผู้ชมหลายร้อยล้านคนทั่วโลก และทำให้ Bear Grylls กลายเป็นชื่อที่คนทั้งโลกรู้จัก แต่แบร์ไม่ได้หยุดแค่การทำทีวีนะครับ เขายังทำอะไรหลายอย่างมากที่เปลี่ยนชีวิตของคนอื่นๆ ในปีคริสต์ศักราช 2009 แบร์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Chief Scout ของสหราชอาณาจักร ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติมาก เป็นผู้นำองค์กรลูกเสือของอังกฤษ ซึ่งมีสมาชิกหลายแสนคน แบร์ใช้ตำแหน่งนี้เพื่อสอนเด็กและเยาวชนให้รักธรรมชาติ ให้กล้าเผชิญหน้ากับความท้าทาย และให้มีทักษะการอยู่รอด เขาจัดแคมป์ จัดกิจกรรมกลางแจ้ง และสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ หลายแสนคนทั่วโลก นอกจากนี้ เขายังเขียนหนังสือหลายเล่ม ทั้งหนังสือสอนการเอาตัวรอด หนังสือแนะนำการผจญภัย และหนังสือแรงบันดาลใจ ซึ่งขายดีไปทั่วโลก หนึ่งในหนังสือที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาคือ Mud Sweat and Tears ซึ่งเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาตั้งแต่เด็กจนถึงวันที่เขาพิชิตเอเวอเรสต์หนังสือเล่มนี้ขายดีมากในหลายประเทศ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับล้าน แบร์ยังทำงานกับองค์กรการกุศลหลายแห่ง เขาช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส สนับสนุนโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติ และช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บ เขาบอกว่าการที่เขาเกือบจะตายจากอุบัติเหตุทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี้ไม่ใช่ของเขาเพียงคนเดียว เขาต้องใช้มันเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ และนั่นคือสิ่งที่เขาทำมาตลอด ผู้ฟังที่รักทุกคนครับ หลายคนอาจคิดว่า Bear Grylls เป็นแค่นักผจญภัย เป็นดาราทีวีที่ทำอะไรบ้าๆบอๆเพื่อให้คนดู แต่ถ้าคุณมองลึกลงไป คุณจะเห็นอะไรที่มากกว่านั้น แบร์เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมให้ชะตากรรมกำหนดชีวิต เขาเกิดมาในครอบครัวธรรมดา ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย แต่เขามีพ่อที่สอนให้เขารักธรรมชาติ และสอนให้เขาไม่ยอมแพ้ เขาเข้าหน่วย SAS ซึ่งเป็นหน่วยที่ยากที่สุด และได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่อยู่ที่ใจ เขาตกเครื่องบิน กระดูกสันหลังหัก และถูกบอกว่าอาจจะเดินไม่ได้อีก แต่เขาไม่ยอม เขาฟื้นฟูร่างกาย เขาฝืนความเจ็บปวด และเขาลุกขึ้นมาอีกครั้ง เขาพิชิตเอเวอเรสต์ในวัย 23 ปี หลังจากอุบัติเหตุเพียง 18 เดือน นั่นคือการพิสูจน์ว่า มนุษย์สามารถทำได้มากกว่าที่คิด และเขาใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้น เขาทำเพื่อให้คนที่กำลังท้อแท้ คนที่กำลังคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ได้เห็นว่า ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน แบร์ กริลส์สอนเราว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าไม่กลัว แต่หมายความว่า แม้จะกลัว เราก็ยังเดินต่อไป ความแข็งแกร่งไม่ได้หมายความว่าไม่มีวันล้ม แต่หมายความว่าทุกครั้งที่ล้ม เราลุกขึ้นมาใหม่ และชีวิตไม่ได้วัดกันที่ว่าเราไม่เคยพบอุปสรรค แต่วัดกันที่ว่าเมื่อเจออุปสรรค เราเลือกที่จะสู้หรือยอมแพ้ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับ ว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้แบร์ กริลส์กลายเป็นคนที่เขาเป็นในวันนี้ และเราจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง 1. การปลูกฝังตั้งแต่เด็ก Foundation Matters แบร์ไม่ได้กลายเป็นนักผจญภัยในชั่วข้ามคืน เขาถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กโดยพ่อของเขา พ่อของเขาพาเขาไปปีนเขา ไปดำน้ำ ไปเดินป่า ตั้งแต่อายุยังน้อย นี่สอนเราว่า สภาพแวดล้อมในวัยเด็กมีความสำคัญมาก คนที่คุณอยู่ด้วย สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ ประสบการณ์ที่คุณได้สัมผัส มันจะหล่อหลอมตัวตนของคุณ ถ้าคุณมีลูกหรือมีน้อง ลองคิดดูนะครับว่า คุณกำลังปลูกฝังอะไรให้พวกเขา คุณกำลังสอนให้พวกเขากลัวความท้าทาย หรือกล้าเผชิญหน้า และถ้าคุณเองไม่ได้โตมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้น ก็ไม่เป็นไร คุณสามารถเริ่มต้นสร้างมันได้ตอนนี้ ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเรียนรู้สิ่งที่คุณกลัว 2. mental toughness จิตใจคือทุกอย่าง เวลา แบร์ตกเครื่องบินและกระดูกหัก สิ่งที่ทำให้เขารอดไม่ใช่ร่างกาย เพราะร่างกายของเขาพังไปแล้ว สิ่งที่ทำให้เขารอดคือจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ เขาตั้งเป้าหมายเล็กๆ ทุกวัน วันนี้เดินได้ 10 ก้าวพรุ่งนี้ต้องได้ 15 ก้าวเขาไม่ได้มองไปที่ภาพใหญ่จนเกินไป เขามองแค่ก้าวถัดไปที่อยู่ตรงหน้า นี่คือบทเรียนสำคัญครับ เวลาเราเจอปัญหาใหญ่ อย่าพยายามแก้ทั้งหมดในครั้งเดียว แบ่งมันออกเป็นก้าวเล็กๆ แล้วเดินทีละก้าว และที่สำคัญ อย่าปล่อยให้ความคิดลบครอบงำ แบร์บอกว่า มีหลายครั้งที่เขาคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ แต่เขาไม่ปล่อยให้ความคิดนั้นอยู่ในหัวนาน เขาบอกกับตัวเองว่าอีกก้าวเดียว เดินต่อไป 3. Purpose มีเป้าหมายที่ชัดเจน แบร์มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาตลอด เขาอยากพิชิตเอเวอเรสต์ เขาอยากเป็นนักผจญภัย เขาอยากสอนคนอื่นให้เอาตัวรอด เป้าหมายนี่แหละ ที่ทำให้เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตมาได้ เวลาเขานอนบนเตียงโรงพยาบาล เวลาที่เขาเจ็บปวดจนอยากจะเลิกล้ม เขาคิดถึงเป้าหมายนั้น และมันให้กำลังใจเขา นี่คือคำถามสำคัญสำหรับคุณครับ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตหรือยัง ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอย่างพิชิตเอเวอเรสต์ มันอาจจะเป็นแค่การลดน้ำหนัก 10 กิโล การเรียนภาษาใหม่ การเริ่มธุรกิจเล็กๆ แต่มันต้องเป็นอะไรที่คุณอยากทำจริง ๆ เพราะเป้าหมายที่ชัดเจนจะเป็นเข็มทิศที่นำทางคุณในวันที่มืดมนที่สุด 4. Resilience ความยืดหยุ่นและการลุกขึ้นมาใหม่ คำว่า resilience แปลว่าความสามารถในการฟื้นตัวหลังจากความล้มเหลว แบร์เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของคำนี้ เขาล้ม เขาพัง เขาแทบตาย แต่เขาลุกขึ้นมาใหม่ และนี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม ทุกคนล้ม แต่ไม่ใช่ทุกคนลุก คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เป็นคนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะถึงเป้าหมาย ถ้าคุณกำลังเจอความล้มเหลวในชีวิต ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าทุกอย่างมันแย่มาก ลองคิดถึงแบร์นะครับ คิดถึงชายคนนั้นที่กระดูกหัก3ท่อน แต่เขายังลุกขึ้นมาไปพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก ถ้าเขาทำได้แล้วทำไมคุณถึงทำไม่ได้ 5. Contribution ใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากให้คุณสังเกตคือ หลังจากที่แบร์ประสบความสำเร็จแล้ว เขาไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น เขาทำทีวี เขาเขียนหนังสือ เขาสอนเด็กๆ เขาช่วยเหลือองค์กรการกุศล เขาเข้าใจว่า ชีวิตที่มีความหมายที่สุด คือชีวิตที่สร้างประโยชน์ให้คนอื่น และนี่คือคำถามสุดท้ายที่ผมอยากให้คุณถามตัวเองครับ คุณกำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไร แค่เพื่อตัวเองหรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังสร้างอะไรที่มีค่ากว่านั้น คุณผู้ฟังครับ เรามาถึงจุดสุดท้ายของตอนนี้แล้ว วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของ Bear Grylls ชายผู้ที่ไม่ยอมตาย ตั้งแต่วันแรกที่เขาควรจะตาย เราได้เห็นว่า เขาเริ่มต้นจากเด็กชายธรรมดาที่โตมากับการผจญภัย กลายเป็นทหาร SAS ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ตกเครื่องบินจนกระดูกสันหลังหัก3ท่อน แพทย์บอกว่าเขาอาจจะเดินไม่ได้อีก แต่เขาไม่ยอม เขาฟื้นฟู เขาฝืนความเจ็บปวด และเขาลุกขึ้นมาอีกครั้ง 18 เดือนหลังจากอุบัติเหตุ เขาไปยืนบนยอดเขาเอเวอเรสต์ กลายเป็นชาวอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดในเวลานั้นที่ทำได้ และหลังจากนั้น เขาก็ใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนนับล้านทั่วโลก อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวหนึ่งครั้งกำหนดชีวิตคุณ อย่าปล่อยให้คนอื่นบอกว่าคุณทำไม่ได้ อย่าปล่อยให้ความกลัวหยุดคุณไว้ ลุกขึ้นมา ตั้งเป้าหมายเล็กๆ สักอย่างหนึ่ง แล้วเริ่มเดินทีละก้าว วันนี้คุณอาจเดินได้แค่ 19 ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เดิน 15 ก้าวมะรืนเดิน 20 ก้าว ทีละก้าวคุณจะไปถึงยอดเขาของคุณเอง ก่อนจบ ผมอยากขอบคุณทุกคนที่ฟังตอนนี้จนจบนะครับ ผมหวังว่าเรื่องราวของแบร์ กริลส์จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณบ้าง ถ้าคุณชอบเนื้อหาในตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการกำลังใจในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ และถ้าคุณมีคนในใจที่กำลังเจออุปสรรคหนักๆอยู่ ลองส่งตอนนี้ให้เขาฟังดูนะครับ บางทีแค่เรื่องราวหนึ่งเรื่อง ก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้ อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ